ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ได้มีหญิงวัย สี่สิบเจ็ด คนหนึ่ง ได้ไปซื้อครีมทาหน้าราคาถูกมาจากร้านค้าออนไลน์ โดยที่บอกว่ามันเป็นของดีของนอกเลยนะ ซึ่งจำนวนก็จำกัดแล้วก็ราคาถูกด้วย แล้วเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับ เธอก็ไม่รอช้าครับ คว้ากระเป๋าตังค์พร้อมกับบัตรเครดิตมารูดปื๊ดๆเลย ก่อนที่ครีมเหล่านั้นนะครับ มันจะมาถึงบ้านเธอ แล้วเธอก็ไม่รีรอฮะ เอามันมาโบกทั่วร่าง ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ ร่างกายของหญิงวัย สี่สิบเจ็ด คนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีอาการปวดๆแล้วก็ชาๆตามบริเวณที่เธอได้ทาครีมลงไปครับ โดยเฉพาะบริเวณหน้าและบริเวณมือ และในเวลาต่อมาเนี่ยปากของเธอก็เริ่มพูดได้ลำบาก ก่อนที่จะตามมาด้วยปัญหาทางการเดินจนทำให้ผู้หญิงเนี่ยเดินไม่ได้ ซึ่งเมื่อลูกของเธอมาเห็นดังนั้นนะครับ เขาก็ตกใจเลยแล้วก็รีบนำพาแม่ของตัวเองเนี่ยไปส่งเข้ายังห้องฉุกเฉินครับซึ่งเมื่อมาถึงแล้วหมอก็บอกว่าร่างกายของเธอนั้นเนี่ยมีสารประหลอดที่มีความเข้มข้นอยู่ในร่างกายอยู่สูงมาก คือมันเข้มข้นมากกว่า ห้าร้อย เท่าของระดับความอันตรายที่ร่างกายคนจะรับได้นะฮะ นั่นก็เลยทำให้หญิงผู้นี้นะครับต้องนอนกลายเป็นผักอยู่ที่โรงพยาบาล คือไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ ก็จะมาเล่าถึงความอันตรายของการใช้ครีมแล้วก็เครื่องสำอางต่างๆฮะที่ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนให้นกกาเนี่ยกลายเป็นหงส์ได้ แต่ถ้าไม่ระวังแล้วก็บางทีนกกาอาจจะกลายเป็นซากไก่ย่างก็ได้นะ และเพื่อไม่ให้เป็นการกระทบต่อบุคคลในเรื่องหรือว่าแบรนด์สินค้าต่างๆนะครับ แอดก็จะไม่ขอพูดชื่ออะไรเหล่านี้ก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องราว dark ๆประวัติศาสตร์ในสังคมอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของเราด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มต้นกันเลย เครื่องสำอางกับมนุษย์ของเรานะครับ มันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่คู่กันมานานหลากหลายพันปีแล้วนะ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ มนุษย์ของเราเนี่ยก็มักจะทดลงทดลองอะไรพิเรนอยู่ตลอดเวลาเลย เพื่อความสวยล้วนๆ อย่างเช่นเอาสารหนูสารตะกั่วสารประหลอดอะไรเท่าที่จะนึกได้นะครับ คลี่ยังมีเลยบางทีเนี่ยมาโบกโพะตัวให้แบบขาวสะใจกันครับ ซึ่งพอเวลาผ่านๆมาเนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้ครับว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เอามาโบกกันเนี่ยมันเป็นพิษ ทว่าถึงแม้จะรู้ดังนั้นนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีพวกคนหัวใสที่ยังแอบใส่สารพวกนี้อยู่ในของพวกนั้นครับ ดังเช่นเรื่องราวของแม่นางคนแรกที่ได้เจอไปนั่นแหละครับ ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนะครับ เขาก็นำเอาครีมที่เธอทาฮะไปตรวจสอบ แล้วก็พบว่ามันมีสารประหลอดใส่อยู่แบบขั้นร้ายแรงกันเลยทีเดียว ทว่าพอสืบไปถึงต้นตอบริษัทนะครับ บริษัทก็บอกว่าไอ้ครีมรุ่นที่เธอใช้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่สารประหลอดเอาไปเลยนะ อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้โดนแล้วก็นอนเป็นโคม่าไปได้ล่ะ เรื่องนี้นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องความ dark ของวงการเครื่องสำอางเลยนะ คือมันก็จะมีหลายๆครั้งนะครับที่พ่อค้าหัวใสเนี่ยเขาจะซื้อเครื่องสำอางของแท้มาเพื่อที่จะเอามาขายต่อฮะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาแล้วมาขายตรงๆเลยนะ พวกเขานะครับจะนำไอ้ของพวกนี้เนี่ยไปขยายปริมาณเพิ่มครีมก่อนที่จะไปอัดกระปุกใหม่แล้วก็ขายต่อครับ ซึ่งไอ้การเพิ่มปริมาณนั่นแหละมันก็คือการใส่สารมั่วซั่วลงไปนั่นเอง เสร็จแล้วก็เอาไปวางขายยังเว็บบนอินเทอร์เน็ตครับ โดยไอคนที่ไม่รู้ตัวเนี่ยก็เอะอะเอออะแล้วก็ซื้อเข้าไปประมาณว่าแบบเออนี่ก็แบรนด์ที่ฉันรู้จักนี่แต่ว่าแบบโอ้โหราคามันถูกกว่าร้านขายยาอีกก็คิดว่ามันคุ้มชัวร์แล้วก็เหมาไปหมดเลยครับ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องโศกนาฏกรรมต่างๆนานาเนี่ยแหละฮะ โดยตามแหล่งข่าวของฝรั่งนะครับเขาก็จะบอกว่าไอ้ครีมพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะถูกผลิตมาจากพี่จีนแล้วก็แดนฮ่องกงเยอะเหมือนกันทว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าแถวบ้านเราจะไม่มีนะครับ คือแอดเคยไปเห็นภาพหนึ่งมาแล้วก็แบบอื้อหือสยองเลยครับ ที่ว่าในปี สองพันสิบเก้า นี้เนี่ยมันก็ได้มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งชาวมาเลเซียครับ ออกมาโพสต์ภาพหน้าตาอันน่ากลัวของเขาหลังจากที่เขาได้ใช้ครีมไปแล้ว โดยบอกว่ามันเป็นความโหดร้ายหลังจากการใช้ครีมปลอมครับ ที่แบบหน้าเขานี่พุพองรักษาไม่หายกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีโพสต์ของโรงงานครีมเถื่อนที่ชาวมาเลเนี่ยเขาได้ออกมาแฉครับซึ่งดูไปแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นอะไรที่อวสานอาหารค่ำกันเลยทีเดียว คือมันจะเป็นภาพของกลุ่มคนหนึ่งครับที่กำลังบีบครีมใส่กะละมังอยู่ ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะว่ามันครีมอะไร เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ข้างๆนะครับมันก็จะมีตะกร้อตีไข่ฮะที่เขาจะเอามาปั่นๆให้ครีมนี่เนี่ยมันรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนที่จะเอาไปยัดกระปุกแล้วก็ส่งขายต่อเรียกได้ว่าโฮมเมดขนาดแท้ ซึ่งถึงแม้ว่าภาพนี้เนี่ยแอดจะไม่รู้ว่ามันเป็นจริงเท็จขนาดไหนนะครับ แต่มันก็น่าจะเตือนใจให้เราฉุกคิดนิดนึงได้ก่อนที่จะไปซื้อเครื่องสำอางอะไรที่มันดูแปลกๆมาใช้กับตัวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรที่เอาไว้ใช้กับตา อย่างรายต่อมานะครับที่เกือบสูญเสียการมองเห็นไปเลย เพราะว่าเธอเนี่ยไปซื้ออะไรที่ไม่ได้รับการรับรองมาใช้ครับ โดยหญิงผู้นี้นะครับก็จะเป็นเพียงแค่วัยรุ่นสาวอายุ สิบเก้า เท่านั้นเอง ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ไปซื้อยาหยอดตายี่ห้อหนึ่งมาครับเสร็จแล้วก็เอามาใช้ทำความสะอาดหน้าทำความสะอาดตาก่อนเข้านอนเนี่ยแหละก็เหยาะมันเข้าไปสองหยด ทีนี้เธอก็หลับไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรในตอนแรกนะ แต่พอตื่นขึ้นมาครับ เธอกลับพบว่าดวงตาขวาของเธอเนี่ยลืมไม่ขึ้นเลย คือมันปิดแน่นราวกับว่ามีใครเอากาวตาช้างนะครับมาหยอดที่ลูกตาเธอเอาไว้เลย ซึ่งพอคลำคลำดูที่ลูกตาเนี่ยเธอก็พบว่ามันก็มีน้ำอะไรเหลวๆไหลออกมาจากลูกตาด้วยนะดังนั้นเธอก็ร้องกรีดวีดว้ายโวยวายแล้วก็มาจบลงที่โรงพยาบาลที่สุดครับ ที่พอมาถึงนะฮะหมอก็ได้จับเอาเธอเนี่ยไปเทสค่า พี เอช ครับ ซึ่งมันจะเป็นการรักษาแบบเดียวกับที่คนโดนน้ำกรดสาดหน้ามานะ แล้วผลการตรวจนะครับมันก็ออกมาบอกว่าบนลูกตาของเธอเนี่ยมันมีกรดอยู่อ่อนๆครับ แต่ถึงแม้ว่าจะอ่อนขนาดไหนเนี่ยมันโดนเข้าไปที่ลูกตามันก็ไม่ดีไงหมอนะครับก็เลยได้พยายามแหกตาแล้วก็ทำความสะอาดหลังจากนั้นก็ตรวจดูความเสียหายที่ในเบ้าตาเพิ่มอีกครับ แล้วก็ได้พบว่าในตาดำของเธอนะครับมันมีรอยขีดข่วนอยู่เยอะแยะเลย ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาจากน้ำกรดเนี่ยแหละ เขาก็เลยได้รักษาเธอโดยให้เธอเนี่ยได้กินยาปฏิชีวนะแล้วก็ยาอื่นๆไปนะครับ ซึ่งรายนี้เนี่ยก็โชคดีนะที่หมอรักษาหายก็เลยรักษาดวงตาเธอเอาไว้ได้ แต่บางครั้งเองนะครับการที่เราจะซื้ออะไรมาใช้แบบมีอย.รองรับหรือว่ามียี่ห้อที่แบบรู้จักกันได้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยเสมอไปนะฮะถ้าหากว่าสารต่างๆนี้เนี่ยมีจำนวนโดสที่มากไปหรือเกิดจากวิธีการใช้ที่ผิดๆครับดังเช่นเรื่องของคุณป้าคนหนึ่งที่เธอเนี่ยชอบใช้มาสคาร่าเป็นประจำเลยแล้วก็ไม่ใช่มาสคาร่าแบบแบรนด์ไก่กาอาราเล่อะไรแบบนี้ด้วยนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งนะครับคุณป้าอายุห้าสิบคนนี้เนี่ยเธอก็รู้สึกว่าหนังตาของเธอนะฮะมันหนักๆแบบลืมตาไม่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้นอกจากนั้นนะครับที่ดวงตาของเธอเนี่ยก็ยังมีน้ำตาที่ไหลออกมาเยอะแบบผิดปกติเลย เธอก็เลยตัดสินใจเอาน้ำยาหยอดตามาหยอดเพื่อทำความสะอาดฮะเผื่อแบบมันจะมีอะไรสกปรกเข้าไปอยู่ในตาใช่ไหม แต่ว่าไม่ว่าจะหยอดเข้าไปเท่าไหร่นะครับอาการนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยหนังตาเธอนะครับมันก็ได้หนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็หย่อนลงทุกวันครับ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยป้าแกก็รู้สึกคันๆเหมือนกับว่าในดวงตาของเธอมันมีเม็ดทรายอะไรอยู่เพียบครับแต่พอแหกตาดูเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรอยู่เลยจนสุดท้ายป้าเองก็เลยตัดสินใจไปหาหมอแล้วฮะซึ่งสิ่งที่พบต่อมาเนี่ยก็ถึงกับทำให้ป้าต้องช็อกเลยครับคือเอาจริงๆแอดก็มีภาพด้วยนะแต่ไม่กล้าลงเพราะว่ามันสยองเกินไปเอาเป็นว่าหลังจากที่คุณป้าได้มาหาหมอนะครับหมอก็ทำการแหกหนังตาบริเวณที่ป้าเนี่ยรู้สึกคันๆดูแล้วก็พบว่าตรงบริเวณนั้นนะครับมันมีก้อนตุ่มๆขึ้นเป็นหินปูนเต็มเลยซึ่งมันก็เกาะแน่นขนาดที่ว่าต้องใช้การผ่าตัดเท่านั้นนะฮะถึงจะเอามันออกได้ ดังนั้นหมอก็ไม่รีรอครับจับป้าแกขึ้นเขียงเข้าผ่าตัดโดยบอกว่าถ้าป้าแกไม่ผ่าตอนนี้เนี่ยป้าอาจจะสูญเสียการมองเห็นไปได้ตลอดกาลนะครับคุณป้าก็แบบงงๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นั่นแหละครับก็เลยต้องทำตามที่หมอบอกก็กระโดดขึ้นเตียงผ่าตัดซึ่งมันก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับที่หมอเนี่ยก็ได้ผ่าแล้วก็เอาหินปูนเหล่านั้นออกหมดแล้วถึงแม้ว่ามันจะช่วยให้คุณป้าเนี่ยยังสามารถมองเห็นได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยแผลเป็นอีกเยอะแยะเลยครับที่ได้ทิ้งเอาไว้บนลูกตาป้า ทีนี้เพื่อนๆคงจะสงสัยแล้วสินะฮะว่าไอ้ตาของป้านี้เนี่ยมันมีหินปูนได้อย่างไรเหตุผลนะครับมันก็มาจากมาสคาร่าที่ป้าแกได้ใช้ปัดทุกวันเนี่ยแหละครับ คือสำหรับชายคนไหนที่ไม่เข้าใจนะครับมาสคาร่าเนี่ยมันจะเป็นแปรงดำๆที่ผู้หญิงเขาเอาไว้ปัดขนตาให้มันแบบดูตายาวๆงอนๆขึ้นนะซึ่งในตัวแปรงนั้นนะครับมันก็จะมีหมึกชนิดหนึ่งอยู่ซึ่งไปต่อเติมขนตาขึ้น ทว่าพอหลังจากป้าแกใช้แปรงนี้เสร็จเนี่ยแกก็ไม่ค่อยทำความสะอาดแกก็นอนไปเลยทั้งๆที่ขนตายังเรียวสวยแบบละครไทยอย่างนั้นแหละทว่าโลกความจริงมันไม่ใช่โลกแบบละครไงพอนอนหลับไปพร้อมกับไอสารเคมีบนลูกตาแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยไอสิ่งดำๆเหล่านี้นะครับมันก็ไปคั่งค้างอยู่ในเปลือกตาของป้าฮะก่อนที่จะก่อตัวเป็นเม็ดดำๆมากมายเลยที่พัฒนากลายเป็นหินปูนแล้วก็เกาะเปลือกตาป้าในเวลาต่อมานะฮะนั่นเองแหละฮะก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนังตาป้าเนี่ยถึงได้หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆทั้งๆที่แบบไม่ได้หนังท้องตึงหลายๆคนบอกแอดทำไมฟังฟังไปฟังฟังมาแล้วเหมือนกับดูรายการขยี้ฝันวันเสาร์ที่เอามาลงผิดวันเนี่ย คือดูช่อง FNDiary จบทุกตอนนี่ของทั้งโลกนี่คงไม่ต้องใช้อะไรกันแล้วมั้งมาทีไรอันนู้นก็ใช้ไม่ได้อันนั้นก็ฆ่าคนตายทุกทีเอาเป็นว่าถ้าไม่อยากพลาดเรื่องจังไรสยองสยองแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราแล้วก็ลั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วแอดสัญญาว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดอะไรจังไรแบบนี้ทุกวันเลยเอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับเรื่องต่อไปเลยดีกว่าครับที่แอดเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคาดกันไม่ถึงแน่ว่าต้นเหตุมันมาจากอะไร คือในเช้าวันวาเลนไทน์ของปี สองพันสิบห้า นะครับก็ได้มีคุณแม่ลูกเดี่ยวคนหนึ่งเนี่ยตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาฉลองวันแห่งความรักวันนี้ครับ แต่ว่าในวันนั้นเองเนี่ยก็กลับเป็นวันวาเลนไทน์ที่แดงเดือดของเธอครับเพราะหลังจากที่เธอได้ลุกขึ้นมาเนี่ยเธอก็รู้สึกอาการปวดหลังอย่างรุนแรงเลยจนกระทั่งท่อนขาส่วนล่างของเธอนะครับขยับไม่ได้และคุณแม่เนี่ยก็ต้องล้มตึงลงไปซึ่งตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่ามันอาจจะมาจากการที่เธอเนี่ยได้เคยตั้งท้องเด็กใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็ไปถ่วงอะไรสันหลังกดทับเส้นประสาทอะไรแบบเนี้ยตัวเธอนะครับก็เลยถูกนำส่งตรงไปยังโรงพยาบาลครับซึ่งรายนี้นี่เด็ดหน่อยไม่ได้เอาขึ้นรถปีป่อนะแต่เป็นแบบเฮลิคอปเตอร์มารับคุณแม่ไปเลยครับ โดยพอมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บนะครับหมอก็จับคุณแม่เนี่ยขึ้นเขียงแล้วก็ผ่าเลยซึ่งหลังจากการผ่าตัดนะครับหมอก็บอกกับคุณแม่ว่าเสียใจด้วยนะครับคุณผู้หญิงคุณจะไม่สามารถเดินได้อีกแล้วเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับคุณแม่ก็ถึงกับช็อกแล้วก็พูดอะไรไม่ออกเลยครับ แต่ถ้าหากว่าเธอรู้เหตุผลที่ทำให้เธอเดินไม่ได้เนี่ยมันก็คงจะยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่ครับ คือหมอนะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการที่เธอเนี่ยตั้งท้องมาก่อนแต่มันเกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เธอได้ใช้ในการแต่งหน้าครับนั่นก็คือแปรงโบ๊ะหน้านั่นเอง ซึ่งหลายๆคนในตอนนี้นะครับแอดคิดว่าก็คงจะคิดเหมือนกับแอดในตอนแรกนี่แหละที่แบบเฮ้ยแค่แปรงแต่งหน้าเนี่ยนะมันถึงกับทำให้คนเดินไม่ได้เลยเหรอ โดยหมอนะครับเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นจากการติดเชื้อจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งฮะที่มีชื่อว่า Staph หรือ เอ็ม อาร์ เอส เอ ซึ่งส่วนใหญ่นี้เนี่ยแบคทีเรียพวกนี้มันก็จะพบอยู่ในโพรงจมูกของคนอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากครับทว่าสำหรับคุณแม่รายนี้นะครับเธอก็คงจะมีไอ้แบคทีเรียพวกนี้เนี่ยมันพุ่งเข้าไปในแผลหรือกระแสเลือดอะไรของเธอบางอย่างนะครับที่ก็สะสมนานๆเข้านานๆเข้าแล้วมันก็ไปทำให้กระดูกสันหลังเธอเนี่ยเกิดอาการอักเสบแล้วก็มีแบบช่องกระดูกเนื้องอกอะไรงอกขึ้นมาทำให้เธอเดินไม่ได้เลยครับ My God ไม่คิดนะว่าไอ้แปรงอันเดียวนี่มันจะทำได้แบบนี้ โดยเรื่องนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุมันอาจจะเกิดมาจากการที่เธอเนี่ยได้ใช้แปรงอยู่บ่อยๆโดยที่ไม่ทำความสะอาดหรือเปล่า หรือว่าเธอนะครับไปสลับแปรงใช้กับเพื่อนคนอื่นดูคือผู้หญิงหลายๆคนก็คงจะมีอารมณ์นี้ใช่ไหมแบบว่าอยากจะแต่งหน้าแล้วแต่ไม่ได้เตรียมเครื่องมือมาก็เลยยืมๆของเพื่อนใช้หน่อย ซึ่งหมอนะครับเขาก็ได้แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ลืมเอาเครื่องสำอางมาเนี่ยก็ให้หน้าสดไปเถอะแม่คุณอย่าไปใช้ของเพื่อนเลยเพราะว่ามันอาจจะมีพวกแบคทีเรียอะไรที่แบบมาจากตัวเพื่อนมาแตะตัวเราก็ได้นะครับที่จะทำให้แบบเดินไม่ได้เหมือนแม่สาวคนนี้แต่เธอนะครับก็ไม่ยอมแพ้ฮะเพื่อลูกเธอก็พยายามเข้าสู่ขบวนการกายภาพบำบัดฮะแล้วก็รักษาอัมพาตท่อนล่างของขาเธอเนี่ยจนกระทั่งรู้สึกว่าวันนี้เธอจะกลับมาเดินได้แบบนิดๆหน่อยๆแล้วนะถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ก็เถอะเออเมื่อพูดถึงเรื่องลูกแล้วเนี่ย แอดก็มีเรื่องมาเตือนสำหรับน้องๆหนูๆเหมือนกันนะ คือมันเป็นเรื่องของคุณแม่สาวคนหนึ่งฮะ ที่อยากสอนให้ลูกสาววัยสามขวบของเธอเนี่ยรู้จักการแต่งหน้าแต่งตาตั้งแต่เล็กๆ คือเธอเล่าว่าเด็กคนนี้นะครับมักจะแบบว่าลุกขึ้นมาดูเวลาเธอแต่งหน้าแล้วก็มีความสนใจในเครื่องสำอางเป็นพิเศษ พอแม่จะทาลิปสติกเธอก็จะทาบ้างจะทาตาเธอก็จะทาตามอะไรแบบนี้ไงคุณแม่ก็แบบเครื่องสำอางมันแพงให้เด็กมาทาสีสัวมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้แม่ก็เลยตัดสินใจไปหาซื้อเครื่องสำอางสำหรับเด็กมาให้ลูกๆได้ใช้ครับ ซึ่งพอไปเหมามาเซตหนึ่งแล้วเอามาให้น้องหนูเนี่ยน้องหนูก็ดีใจอย่างมากครับกระโดดแกะกล่องปุ๊บแล้วก็ทำตามแม่ทุกอย่างเลยทั้งทาลิปสติกโบะหน้าอายไลเนอร์อีแม่ก็แบบโอ้ยสวยลูกสวยสวยสวยเธอว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเท่านั้นเองนะครับหน้าตาของน้องคนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีผื่นแดงๆขึ้นครับตามมาด้วยอาการที่แบบบวมเป่งจนอีแม่ต้องเปลี่ยนคำจากสวยเป็นซวยกันเลยทีเดียว คุณแม่นะครับก็ได้พยายามเอาไอ้กระปุกน้ำแข็งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคือกระเป๋าน้ำแข็งมาโปะหน้า เพื่อหวังว่าอาการการพุพองนะครับมันจะหายไปโดยรวดเร็วแต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นดั่งที่คุณแม่หวังเลยครับคือหน้าตาของน้องหนูนี่เนี่ยมันก็บวมเป่งพองเรื่อยๆครับแล้วตอนนี้เนี่ยดวงตาแล้วก็ปากของเธอนะครับมันก็ได้พองขึ้นขนาดที่ว่ามันปิดตาเธอจนแบบลืมตาไม่เห็นอะไรเลยอีแม่ก็แบบไม่ได้แล้วไงก็ต้องนำลูกส่งเข้าโรงพยาบาลครับก็จับตัวลูกเนี่ยโยนเข้ารถแล้วก็เหยียบตีนมิดส่งมาถึงโรงพยาบาลเลย ซึ่งพอตอนที่ถึงโรงพยาบาลนะครับไอ้ผื่นจากหน้าเนี่ยมันก็ได้ลามไปเต็มทั่วตัวน้องแล้วจนกระทั่งแบบแดงป่องเป็นกุ้งเชียงกันเลยตอนนี้หมอนะฮะพอเห็นดังนั้นก็รีบทำการรักษาเลยแล้วก็วินิจฉัยว่ามันอาจจะเกิดจากการแพ้สารเคมีอะไรบางอย่างนะครับซึ่งก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสารเคมีที่อยู่ในเครื่องสำอางของเล่นอันนั้นนะฮะ ทว่าพอแม่เขาไปเอาไอ้กล่องที่เขาซื้อมาดูเนี่ยไอ้เครื่องสำอางนั้นนะครับมันก็กลับเขียนว่า toxic free คือว่าปลอดภัยไร้สารพิษเอาไปใช้แต่งหน้าเด็กอะไรได้แบบนี้แต่ผลมันก็ไม่ได้เป็นดังคาดไง ดังนั้นนะครับพอหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณแม่ดังกล่าวนะครับเขาก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ให้กับชาว Facebook ทั้งหลายแหล่ครับเพื่อที่แบบก่อนจะซื้อของอะไรมาให้ลูกเนี่ยก็แบบว่าลองดูอะไรให้ดีๆหน่อยแล้วกัน เพราะถึงแม้บนกล่องมันอาจจะบอกไม่แพ้แล้วสารเคมีเขาจะไม่ได้ใส่มาจริงๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ไงว่าเด็กเนี่ยจะมีความบอบบางขนาดไหน ซึ่งข่าวมันก็ได้ตัดไปแค่นั้นนะครับอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าน้องหนูคนนั้นเขาจะได้รับการช่วยเหลือแล้วเป็นยังไงต่อนะ แต่นี่มันก็ยังเบาๆนะถ้าจะเอาไปเทียบกับไอ้สิ่งประหลาดที่พวกราชินีโบราณเขาเอามาพอกหน้ากันคือบางทีขี้มันก็ยังมีเลยครับแอดเล่าไปก็ชวนจะฮากแตกไปเองเอาเป็นว่าถ้าใครอยากฟังเรื่องราวสิ่งพิลึกของราชินีโบราณเหล่านี้นะครับเช่นเดิมลิงก์อยู่ด้านล่างหรือใครที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย